สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับพี่น้องผมอยากจะนำวิธีการอ่านพระคัมภีร์เพื่อที่จะแบ่งปันพี่น้องว่าถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ด้วยวิธีนี้ผมมั่นใจครับว่าเราจะได้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเราจะให้พระคัมภีร์อ่านเรา การอ่านพระคัมภีร์แบบนี้นะครับเป็นการอ่านที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบภาวนาครับภาวนาพระธรรมของพระเจ้ากษัตริย์ดาวิดผู้เขียนสดุดีบอกว่าข้าพเจ้าภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน การอ่านแบบนี้นะครับไม่ใช่เป็นการอ่านแบบศึกษาพระคัมภีร์ในเชิงการตีความพระคัมภีร์ แต่การอ่านแบบนี้นะครับเรียกว่าเป็นการภาวนาเน้นให้พระคัมภีร์วินิจฉัยตัวตนของผู้ปฏิบัติหรือผู้อ่านนั่นเอง จึงมีการเปรียบเทียบความแตกต่างว่าเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์แบบธรรมดา ในแง่ของการศึกษาพระคัมภีร์นั้น เราเน้นเรื่องการตีความหมายพระคัมภีร์และนำไปใช้ แต่การอ่านแบบ ภาวนา พระวจนะของพระเจ้านั้นก็คือการยอมให้พระคัมภีร์นั้นอ่านเรา แท้จริงแล้วการอ่าน ทั้งสองแบบนั้นก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันครับก็คือเป็นการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของผู้อ่าน แต่การอ่านแบบภาวนานั้นก็จะมีผลส่วนตัวในระดับของบุคคล ที่เรียกว่าเอกบุคคลหรือ individual ก็คือจะมีผลต่อชีวิตส่วนตัวของเราและนี่คือการเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นการเฝ้าเดี่ยวอย่างแท้จริงครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการอ่านแบบนี้เรียกว่าเป็นการอ่านแบบเคี้ยวเอื้อง ฉะนั้นการอ่านแบบนี้นั้นจึงเป็นการอ่านที่ต้องใช้เวลา การอ่านแบบภาวนาเนี่ยนะครับเป็นการสำรวจวินิจฉัยตัวเองและสนทนากับพระเจ้าส่วนตัวด้วยใจจดจ่อ ซึ่งตรงนี้ครับก็มีส่วนคล้ายคลึงกับการเฝ้าเดี่ยวครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่าการเฝ้าเดี่ยวนั้นก็เป็นลักษณะของการที่เรามีเวลาที่จำกัดแต่เวลาอ่านแบบภาวนานั้น เป็นการอ่านที่เราไม่จำกัดเวลาเป็นการใช้เวลาที่เราแยกแยะออกมา เราจองเวลาส่วนตัว กับพระเจ้า พี่น้องครับการอ่านพระคัมภีร์แบบใคร่ครวญการอ่านแบบเคี้ยวเอื้อง จะเป็นการอ่านที่นำมาถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราโดยเน้นความสำคัญของการย่อยหรือการนิ่งฟังเพื่อให้พระคำและข้อความจากพระวจนะนั้นเป็นฝ่ายเลือกและตีความพวกเรามากกว่า เป็นการที่ยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ ตรวจสอบสวน ตีแผ่ วินิจฉัย ท่าทีในใจของเรา ด้วยการฟังและการสงบต่อพระพักตร์พระเจ้านั้นเหมือนกับเป็นพระเจ้าที่เราคุ้นเคยเป็นพระเจ้าที่เรารักและพระองค์รักเรา เหมือนกับเรากำลังนั่งด้วยกันกับพระเจ้าครับนี่แหละครับคือการอ่านแบบเคี้ยวเอื้อง และเมื่อเราคิดถึงการอ่านแบบเคี้ยวเอื้องนี้นะครับทำให้ผมได้เข้าไป หาความรู้ของสัตว์ที่เคี้ยวเอื้อง พี่น้องครับ สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างกลับกลายมาเป็นความอัศจรรย์ของการที่เราจะอ่านพระคัมภีร์แบบเคี้ยวเอื้องเพราะสัตว์เคี้ยวเอื้องนั้นมีทั้งหมด4กระเพาะครับ หลายคนคงทราบนะครับหลายคนที่ชอบกินเกาเหลา เนื้อตุ๋น จะมีเครื่องในที่เกี่ยวข้องกับกระเพาะนั้นถึง4อย่างด้วยกัน อย่างแรกเราเรียกว่ารูเมนครับ คนธรรมดาทั่วไปเรียกว่าผ้าคีริ้ว รูเมนหรือผ้าคีริ้วนั้นมีหน้าที่คลุกเคล้าผสมผสานอาหารครับ ซึ่งก็หมายถึงการฟังการคิดการตั้งคำถามที่พระวจนะของพระเจ้าที่เราอ่าน เพื่อการภาวนานั้นเราจะต้องตั้งคำถามเราจะต้องคลุกเคล้าอาหารเราจะต้องฟังครับ การคลุกเคล้าอาหารนั้นคลุกไปเข้ามา ผสมผสานอาหารนั้นต้องใช้เวลา ฉะนั้นจึงมีคำแนะนำว่าการที่เราจะฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าผ่านทางพระวจนะนั้นต้องใช้เวลาในการที่จะอ่านซ้ำย้ำทวน บางครั้ง3รอบบางครั้ง5รอบ คุณพ่อผมเคยสอนว่าการเตรียมเทศนั้นเราจะต้องอ่านพระวจนะถึง20รอบเป็นอย่างน้อย เพื่อให้พระวจนะนั้นได้ซึมซับได้คลุกเคล้า ความคิดของเรา ด้วยการตั้งคำถามว่า Who what when why how ครูสอนพระคัมภีร์คนไทยบอกว่าใครทำอะไรที่ไหนอะไรอย่างไร นี่คือการตั้งคำถามเพื่อให้เกิดการคลุกเคล้าพระวจนะของพระเจ้าเพื่อที่เราจะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปของสัตว์เคี้ยวเอื้องก็คือสำรอกอาหารออกมา กระบวนการการสำรอกนั้นอาจจะเปรียบเหมือนกับการที่เราจะใคร่ครวญซ้ำอีกครั้งหนึ่งการที่นำออกมาเคี้ยว ของสัตว์เคี้ยวเอื้องนั้นทำให้เส้นใยหญ้าหรือฟางที่เขากินไปนั้นให้ฉีกขาดอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่คลุกเคล้าแล้วก็ต้องออกมาเคี้ยวอีกรอบหนึ่งครับ และนี่คือการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า ในตอนนี้นะครับ เครื่องในวัวเขาเรียกว่ากระเพาะรังผึ้ง เราจะเห็นว่ากระเพาะรังผึ้งนั้นมันมีลักษณะเหมือนรังผึ้งนะครับ มีห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมนะครับ เพื่อที่จะเกิดการขย้อนหรือสำรอกออกมา และนี่คือเป็นที่มาของคำว่าเคี้ยวเอื้องครับเพราะว่าการเคี้ยวเอื้องนั้นคือการส่งอาหารที่ถูกย่อยแล้วในระดับต้น กลับมาเพื่อที่จะให้ฟันและปากของสัตว์เคี้ยวเอื้องนั้นได้มีโอกาสบดขยี้อาหารอีกครั้งหนึ่ง คิดใคร่ครวญครับ พระเจ้าบอกว่าข้าพเจ้าภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันกลางคืนคือใคร่ครวญ คิดไปคิดมา สำหรับพระคัมภีร์ในแต่ละตอนที่เราได้ยินได้ฟัง อย่าลืมนะครับ กลืนลงไปคลุกเคล้า ก็คือการที่เราจะต้องตั้งคำถามฟังคิดอย่างรอบคอบ และสำรอกออกมาคือการใคร่ครวญคิดอีกรอบหนึ่งครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆก็คือการสกัด การบีบครับ กระเพาะตรงนี้เราเรียกว่าโอมาซัมโอมาซัมก็คือเป็นการผสมและบด ขยี้บีบน้ำออกจากอาหาร และเพื่อที่จะนำอาหารเคลื่อนไปสู่กระเพาะส่วนสุดท้าย คนที่ชอบกินเกาเหลาเขาเรียกกระเพาะส่วนนี้ว่ากระเพาะ30กลีบ ก็คือมีลักษณะภายในเหมือนกับเป็นแผ่นซ้อนทับหนาๆนะครับมีแรงขยี้มีแรงบด ทำหน้าที่กล้ามเนื้อของกระเพาะเลยครับก็จะบีบตัวครับโอมาซัมนี้คือกระเพาะ30กลีบมีหน้าที่บดและบีบครับ การบดและบีบนั้นก็คือการสกัดเอาบทเรียนออกมา สกัดเอาหลักคำสอนที่เกิดจากพระเจ้าของพระเจ้าซึ่งเป็นหลักการที่ชัดเจน ขั้นตอนของการบดและบีบนั้นก็คือเพื่อที่จะสกัดเอา อาหารแยกออกจากน้ำครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญครับเป็นการสกัดการบีบการบด ฉะนั้นนั่นคือการที่เปรียบเทียบว่า เป็นการขั้นตอนการพูดคุยสนทนากับพระเจ้าว่าพระองค์ต้องการสื่อสารอะไรความตั้งใจของพระองค์ที่จะสื่อสารให้เราเปลี่ยนแปลงนั้นมีอะไรบ้างขั้นตอนนี้ครับเป็นขั้นตอนที่เราพูดคุยสนทนากับพระเจ้าผ่านทางพระวจนะของพระเจ้า ข้อความความคิด หรือบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็น เสียงหรือภาพที่เราได้จากการใคร่ครวญตรงนี้ คือขั้นตอนการพูดคุย เพื่อจะได้มาซึ่งหลักการ ที่ถูกต้อง เราสามารถตอบสนองต่อพระเจ้าด้วยภาษาพูดที่ง่ายๆนะครับแทนที่จะ ใช้หลักศาสนศาสตร์หรือแทนที่จะใช้คำพูดที่สูงส่งประทับใจ ให้พูดถึงสิ่งที่เราคิด ให้พูดถึงสิ่งที่เรารู้สึก และเปิดเผยกับพระเจ้าเหมือนอย่างคนที่สนิทสนมกันพูดคุยกันแบบธรรมชาติ แบบสบายๆแบบรีแลกซ์ครับ ให้เกิดความชัดเจนว่าพระเจ้าต้องการอะไรจากเรา พระเจ้ามีวัตถุประสงค์อย่างไร ในชีวิตของเราผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ เพราะฉะนั้นขั้นตอนการบีบการบดนั้นก็คือการที่เรากำลังสนทนากับพระเจ้าครับ ต่อไปนะครับกระเพาะที่4ของสัตว์เคี้ยวเอื้องก็คือ อะโบมาซัม เมื่อสักครู่นี้ครับกระเพาะที่3นะครับเรียกว่าเป็นกระเพาะ30กลีบ เพราะเป็นแผ่นซ้อนทับกันและมีแรงขยี้แรงบดมหาศาล ต่อไปนี้ครับเป็นอะโบมาซัมซึ่งเป็นกระเพาะแท้ครับเป็นกระเพาะที่แท้จริงพวกเราก็จะเป็นกระเพาะแบบนี้ก็คือว่าผนังด้านในของกระเพาะแบบนี้นะครับอะโบมาซัมในส่วนนี้มีต่อม ที่ผลิตน้ำย่อยครับทำหน้าที่เหมือนกับกระเพาะอาหารของพวกเรา ก็คือหลั่งน้ำย่อยหลายชนิดเพื่อย่อยโปรตีน จากอาหารย่อยโปรตีนจากหญ้าจากฟาง และย่อย จุลินทรีย์จากกระเพาะอาหารตอนต้นด้วย นะครับ คนขายเนื้อก็เรียกว่าเป็นกระเพาะจริง หรือกระเพาะแท้ครับ การอ่านพระคัมภีร์แบบสัตว์เคี้ยวเอื้องนั้นจะต้องเข้าไปถึงระยะที่4หรือกระเพาะที่4ก็เรียกว่าเป็นการ ปล่อยให้เกิด การซึมซับพระวจนะของพระเจ้าและยอมรับเอาถ้อยคำซึ่งเป็นสารอาหารไปบำรุงเลี้ยงชีวิต ตรงนี้นี่เองครับเป็นงานของพระเจ้าครับ เป็นพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ เราเรียกว่าเป็น เวลาที่พักสงบในพระเจ้าเป็นเวลาของการซึมซับรับเอาถ้อยคำของพระเจ้าเข้ามาในชีวิต เป็นการเข้าสนิทอยู่ในพระคำและให้พระคำฝังในชีวิตของเรา รวมถึงให้พระคำครอบครองความคิดจิตใจของผู้อ่าน ผู้อ่านอาจจะนำพระคำที่ได้มาอ่านภาวนาย้ำหลายครั้งเท่าที่จะพอใจ อันเป็นการยืนยันและยอมรับในพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นการใช้เวลาที่นิ่งสงบและสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าครับ เราจะต้องระลึกเสมอว่าพระเจ้านั่งอยู่ด้วยกับเราตลอดเวลา นั่งอยู่ต่อหน้าเรา ให้ฝึกในการสัมผัสและมีประสบการณ์กับการทรงสถิตของพระเจ้า ในขั้นตอนนี้ พี่น้องครับ นี่คือ ขบวนการทั้ง4ขั้นตอนในการอ่านแบบเคี้ยวเอื้อง อ่านแบบภาวนาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า ผมอยากจะย้ำเน้นครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับ สัตว์เคี้ยวเอื้องมี4กระเพาะ การที่เราจะอ่านพระคัมภีร์แบบเคี้ยวเอื้องก็จะมี4ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนการคลุกเคล้าผสมผสาน ก็คือการฟัง พระวจนะของพระเจ้าหลายๆรอบครับ ฟังอย่างตั้งใจฟังอย่างจดจ่อ แล้วก็ตั้งคำถาม who what when why how ตรงนี้ก็เปรียบเทียบกับกระเพาะที่เรียกว่าผ้าคีริ้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่2นะครับคือการสำรอกออกมา ก็คือการใคร่ครวญนั้นก็คือการที่ สัตว์นั้นจะนำสิ่งที่คลุกเคล้าแล้วออกมาเพื่อที่จะเคี้ยวครับแต่การเคี้ยวตรงนี้ครับเป็นการเคี้ยวในปากอีกรอบหนึ่งครับ ให้อาหารที่อยู่ในปากนั้นละเอียด ฉันใดฉันนั้นครับการที่เรา สำรอกการที่เราใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า ในเชิงรายละเอียดก็จะทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึง หมายที่แท้จริงการเก็บรายละเอียดนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ขั้นตอนหนึ่งในการอ่านแบบภาวนานี้เอง ในขั้นตอนนี้ ศัพท์ทางวิชาการเรียกว่า meditate ก็คือการภาวนา กระเพาะอาหารที่ทำหน้าที่ในขั้นตอนนี้เขาเรียกว่ารังผึ้งครับ ขั้นตอนที่3ครับคือการ บดและบีบเพื่อสกัดเอาหลักคำสอนบทเรียนออกมาใช้ ขั้นตอนนี้ กระเพาะเขาเรียกว่าเป็น30กลีบ ก็คือการที่ แยกแยะครับอะไรเป็นอาหารอะไรเป็นน้ำแยกแยะออกมาการบดเนี่ยครับคือการทำให้มันเกิดการแยกออกมา ฉะนั้นตรงนี้ครับขั้นตอนนี้กระเพาะเรียกว่ากระเพาะ30กลีบ แยกแยะบทเรียนครับ แยกแยะพระสุรเสียงของพระเจ้า แยกแยะ พระทัยของพระองค์ออกจาก การมโนของเราเอง กระเพาะของสัตว์เคี้ยวเอื้องในขั้นตอนนี้เรียกว่าโอมาซัม หรือคนไทยเรียกว่ากระเพาะ30กลีบนั่นเอง ครับเป็นขั้นตอนที่4เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ เป็นขั้นตอนของการย่อย ยอมรับ ถ้อยคำของพระเจ้าเข้ามาในชีวิต เป็นการ ใช้เวลาและปล่อยให้พระวจนะของพระเจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น จะ เปลี่ยนถ้อยคำของพระเจ้านั้นกลายเป็นสารอาหารไป บำรุงเลี้ยงไปหล่อเลี้ยงชีวิตของพวกเรา เป็นการยอมให้พระวจนะและถ้อยคำของพระเจ้าครอบครองความคิดจิตใจและชีวิตของเราและนำไปปฏิบัติได้ ชาวบ้านเรียกกระเพาะส่วนนี้ว่ากระเพาะแท้หรือกระเพาะจริง ภาษาฝรั่งเรียกว่าอะโบมาซัม เราต้องระลึกเสมอว่าพระเจ้านั่งอยู่ด้วยตลอดเวลา เป็นการใช้เวลานิ่งสงบ เพื่อให้เกิดความซึมซับครับ หลังจากนั้นเมื่อสารอาหารซึ่งเป็นพระวจนะของพระเจ้าที่บำรุงเลี้ยงร่างกายของเรานั้นก็จะนำไปถึงการแบ่งปันให้กับคนอื่นการมีชีวิตในเชิงปฏิบัติการนำไปใช้และการออกไปรับใช้ด้วย และนี่คือวิธีการ อีกวิธีหนึ่งครับในการอ่านพระวจนะของพระเจ้าแบบภาวนา เป็นวิถีทางในการที่จะเติบโตลงลึกกับพระเจ้า ในขณะเดียวกันครับเราก็ยังจะต้องไม่ทิ้งการศึกษาพระคัมภีร์อย่างเป็นระบบ และการอ่านแบบนี้ครับเป็นการอ่านเพื่อพัฒนาข้อมูลความรู้ที่มีอยู่นั้นให้กลายเป็นปัญญาและความเข้าใจ ในขณะที่การศึกษาพระคัมภีร์นั้นทำให้เรารู้จักพระลักษณะของพระเจ้า การศึกษาพระคัมภีร์นั้นเป็นรากฐานเป็นพื้นฐานที่มั่นคงให้กับผู้เชื่อ แต่การอ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยวิธีนี้จะทำให้เรามีประสบการณ์กับความจริง ระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และได้รู้จักพระเจ้าอย่างที่พระองค์ทรงเป็น พี่น้องครับการอ่านพระคัมภีร์แบบนี้นั้น มีอยู่อย่างเดียวครับที่สำคัญมากเป็นเคล็ดลับก็คือต้องตั้งเวลาไว้ก่อน จงตั้งเวลาไว้ก่อน ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์สำหรับสัตว์เคี้ยวเอื้อง ที่พระองค์ได้ทรงสร้าง และการย่อยอาหารของพวกมันนั้น เป็นบทเรียนให้กับข้าพงหลายในการย่อยพระวจนะของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าพระวจนะของพระองค์ตรัสว่า มนุษย์จะบำรุงเลี้ยงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้ แต่บำรุงเลี้ยง ด้วยพระวจนะของ พระองค์ ทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยเหลือข้าพงหลายในการที่จะอ่านพระวจนะของพระเจ้าแบบเคี้ยวเอื้องแบบชนิดที่ภาวนาพระธรรมของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดสอนข้าพงทั้งหลายด้วย เพื่อที่จะช่วยข้าพงหลายรู้จักพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็น แต่เพื่อที่จะให้ข้าพงหลายไม่เพียงแต่เป็นผู้อ่านพระวจนะของพระองค์แต่ขอให้พระวจนะของพระองค์วินิจฉัยความคิดท่าที ด้วยการอ่านแบบใคร่ครวญ ขอให้พระวจนะของพระองค์อ่านพวกข้าพงหลายอ่านชีวิตของข้าพงหลายและพวกหลายจะพร้อมใจที่จะ กลับใจใหม่เชื่อฟังพระองค์สารภาพติดตามพระองค์จนถึงที่สุด อธิษฐานกราบทูล ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องรักทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
เทียบพระเจ้าในฟ้าสวรรค์ มนุษย์เป็นผู้ใด ที่พระองค์ต้องสนใจตัวข้า แต่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง และทรงอยู่ไม่ไกล ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิด พระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า เปลี่ยนแผ่นดินที่เคยแห้งแล้ง พระองค์เทฝนพรำทำให้ใจได้พบความชุ่มฉ่ำ จากเวลาที่เคยขัดสน พระองค์เติมหัวใจ ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิดพระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิด พระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะยำเกรงในพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า ให้พระองค์พอพระทัย ในตัวข้า